สุดท้าผมว่าจะมีซีเกมเมอร์อ,อีกแล้วนะฮะพบกันที่พาร์ทที่5แล้วมานะฮะยี่อะไระไรนี่น่าจะเจ็บนะเจอมาป่าขย้ำตอนนี้ไม่แน่ใจว่าน้องจะมาช่วยได้ไหมนะฮะไพ่ดีนะฮะอแล้วก็สุดท้ายแล้วเราเสียแจ็คไป น่าเป็นคนสำคัญในหน่วยโกส์เนี่ยโอเคตอนนี้เราต้องไปตามหาพ่อเรานะไม่แน่ใจว่าตามหาเจอไหมนะเดี๋ยวปอดแล้วพ่อเราโดนจับตัวไปอีกคนตายหายบุกเข้าไไหนวะ

มันสามารถที่จะเสียบีดที่ได้นะจอมเทียนนะบอปล่าโอ้ถ้ามือมันขึ้นหาจอมเทียนเนี่ยเสร็จน้องๆขนน,นั้นหมดดูแล้วะผลละสามพันห้าพันนะมายถึงอ่ามาถึงนวดพวสุขภาพแล้วเดี๋ยวคิดมากเอาเอาวิ่งหนีทำไมเนะี่ย

ดอะไรวะรอ,อ่ะาก็ไม่บอกกันเห็นสารโอ้โหแค่จอบอกว่ารักเอาชิบหายทรศัพท์ไม่ได้ด้วย ไปต่อข้าดาวเทียมมึงใช่ไหมมึง,มงโอเคนี่แล้วรถรโอ้โหโอโหอ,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 อยู่ตรงหน้ากูเลย

ลวกหายเข้าไปอยู่หน้ามันเลยไม่มีน้องไลลี่มาด้วยเลยนะฮะกระสุนจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเอานี่กันได้นี่เามามันกันหาปืนมากเลย สารเล่นเกมพวกนี้แล้วนี่แล้ว

เยยมบอกครับอืมทังโอ้ใช้โดนอ่ะทำอีกทีนึง Ôi. Đột chủ bên hiss. Shit, come on ở mày luôn rồi đấy nhé. đi làm ở không vậy แจกมาครับคนเม็ดสองเม็ดนะผมออกพวกเราดีกว่าที่ผมโอ้โหคว้าแบกหรอวะโอ้โหวิ่งกลับในป่าลาบ ไปยยเง,งหมาน้องมาเหรอรีบมาเตูเียวนนเห็นแล้วลองทิ้หมไม่ไม่ได้กดคิวแล้ว,ลวเรียกน้องไลีไปหรอ

อคุณต้องหาทางไปเองด้ยได้สิอืมมึงโอ้โหอีกอุดโดนละทำไมไม่ยิงวะมันหยิบมีดมันหยิบมีดหอมโจมกวะไลลี่น้องโอ้โหเอ,เอฟนี่กดทันเฮ้

มัมีอะไรแกทำได้อีกละเพราเราต้องกลับไปพ่อของเรายังไม่ได้มาด้วยเฮ้ยตอบอะไรผ่านมานีพนพไไ่พ่อเป็นโก้เหรอเนี่ยชิปวันทีเจไม,ไม่ใช่ There's no turning back. You and your brother still have a lot to learn. But you passed all your tests. Okay. Yeah, he not you not to the because there's, no <laughs> right there's no way you ever could. I'm proud of you. Both of you. That's all well and good. What the hell are we gonna do about Rourke? Rourke? That's the guy hunting the ghost, right? Yeah. He's good. Very good. แกรู้แต uh, ่ม right ันรู s <S uh, ้ว่าพวกเราทำงานยังไงมันเคยเป็นพวกเราเมื่อก่อนนะไอ้เหี้ยตู้ของเราเคยเป็นพวกเรามาก่อนนะฮะตายฮะหรืว่าทำไมมันนำเราอยู่สักเก้าสองเก้าอยู่ตลอดเลยนะเพราะวันขายยาวนี่เองไม่ใช่เนี่ย to convince <laughs> him to to him to him. To let the ghosts solve the problem the usn invasion forced to destroy the federation rorke led us to eliminate almagro but rorke became obsessed with him he talked of the man as if he were a bounty and it was clear to us Rourke was a legend and the man the man น,นี่งไงโรคนนี้ใช่ไหมโอเคตอนนี้นะ่าจะมาพูดถึงประวัติของโรก,กน,นะฮะที่มาที่ไปของโรคน,นี้เขาว่ากันเลยคือใครอะไรงไงโอเคเดีย๋ยวต่อตอนหน้าดีกว่าครับโอโ้โหควตมาเลยครับตอนนี้ไปก่อนแนละ้วสกอร์ไป